สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ทางการลาวหวั่นคนลาวแห่ไปไทยหมดประเทศ จนรีบเพิ่มค่าแรง หวังจะรั้งคนลาวไว้ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ตอนนี้กำลังเป็นข่าวใหญ่และเป็นข่าวดีสำหรับคนลาว หลังจากล่าสุดมีกระแสร้อนแรงเกี่ยวกับเงินกีบลาวที่ได้มีการอ่อนค่าลงอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะในเรทนอก เรทอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินบาท โดยในปัจจุบันนี้อยู่ที่ 615 กีบต่อ 1 บาทไทย หรือว่า 1,000 บาทเท่ากับ 615,000 กีบ และอัตราแลกเปลี่ยนกีบกับดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ 2,100,000 กีบต่อ 100 ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่ได้มีการรายงานเกี่ยวกับการอ่อนค่าอย่างก้าวกระโดดของเงินกีบ กลายเป็นกระแสข่าวดราม่ายิ่งใหญ่ในโลกสังคมออนไลน์ในประเทศลาวในช่วงข้ามคืน และมีคนลาวทั่วประเทศแห่เตรียมอกเตรียมใจยอมรับความจริง เตรียมเก็บข้าวของ เตรียมเดินทางไปประเทศไทย เพื่อไปทำงานหาเงินบาทแทนที่เงินกีบที่ได้เพียง 1,300,000 กีบต่อเดือน ซึ่งสวนทางกับค่าครองชีพราคาสินค้าแต่ละอย่างที่ปรับสูงขึ้นในแต่ละวัน รายได้กับรายจ่ายไม่สมดุลกัน ไม่พอใช้พอกิน ทำให้คนลาวแห่หลั่งไหลไปทำงานที่ประเทศไทยกันจนหมด รวมถึงเด็กน้อย นักเรียนนักศึกษา ก็พากันไม่เรียนต่อ หนีจากปัญหาอัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาว แล้วไปทำงานอยู่ประเทศไทย และนอกจากเรื่องที่คนลาวแห่หลั่งไหลไปทำงานประเทศไทย จากสภาพการรายได้ค่าแรงขั้นต่ำสวนทางกับค่าครองชีพที่แพงนั้น จากสถานการณ์อัตราเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่าในปัจจุบันก็ทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาว ก็ได้มีการออกมาตอบโต้แบบสดๆร้อนๆต่อกระแสหลั่งไหลออกไปทำงานที่ประเทศไทยของคนลาว โดยได้มีการแจ้งการปรับค่าแรงขั้นต่ำให้แก่พี่น้องชาวลาว ซึ่งอิงตามจากหนังสือรายงานที่ได้มีการรายงานว่าสำนักนายกรัฐมนตรีถือเป็นเกียรติแจ้งการตกลงของกองประชุมรัฐบาลเพื่อแจ้งให้ทราบและจัดตั้งปฏิบัติการดังนี้ เห็นดีให้มีการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจาก 1,300,000 กีบต่อคนต่อเดือนมาเป็น 1,600,000 กีบต่อคนต่อเดือนหรือประมาณ 2,600 บาท หรือประมาณ 80 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อเดือนและจะมีการเริ่มปฏิบัติในวันที่ 1 ตุลาคม 2023 เป็นต้นไป จากเหตุการณ์ที่คนลาวแห่หลั่งไหลไปทำงานที่ประเทศไทยทำให้รัฐบาลลาวรีบออกมาแก้ไขปรับปรุงค่าแรง ให้กับคนลาวเพื่อต่อต้านไม่ให้คนลาวนั้นแห่หลั่งไหลไปทำงานในประเทศไทยแต่คนลาวก็ไม่สนใจยังไงก็จะไปหาเงินอยู่ที่ไทยจะดีกว่า โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าไทยไม่ใช่สถานสงเคราะห์ของคนลาว คนลาวต้องแก้ปัญหาของตัวเองไม่ใช่มักง่ายคิดหนีมาพึ่งไทยอย่างเดียวไทยลาวน่ะไม่เกี่ยวข้องกันไทยไม่มีหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือให้โอกาสคนลาวทุกครั้งตามที่ต้องการคนลาวไปเรียกร้องกับพรรครัฐโน่นน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแปลกนะ เป็นอ้ายเป็นน้องกับเวียดนามแต่พอมีปัญหาหันหน้ามาหาไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เงินเดือนแค่นี้เขาทำงานที่ไทยอาทิตย์เดียวก็ได้แล้ว ไหนว่าเจริญกว่าไทยแต่ทำไมค่าแรงได้แค่เศษเงินล่ะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าวิธีแก้ไขทำถนนให้ดีเส้นหลักและไปที่ท่องเที่ยวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตอนนี้ผู้นำลาวกำลังคิดอย่างหนักเหตุเพราะการขึ้นค่าแรงในแต่ละครั้งจะทำให้รัฐมีภาระเรื่องของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นจนอาจจะทำให้ผู้นำถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับไม่ทำงานและอาหารจะไม่ย่อยด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าคนลาวแทบเทเงินกีบหลังรู้ว่าไทยจะขึ้นค่าแรง600 บาทต่อวันซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับในตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในสังคมออนไลน์ในประเทศลาวที่ทางด้านของประเทศไทยได้มีการประกาศว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นก็คือท่านเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยที่มาพร้อมกับนโยบายอันโดดเด่นหลายอย่างให้แก่ประชาชนคนไทยทำให้คนลาวจำนวนมากถึงกับอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันไม่ว่าจะเป็นนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับคนไทยทุกคน คนไทยที่จบปริญญาตรีรับไปเลยเงินเดือน 25,000 บาท นโยบายนั่งรถไฟฟ้าเพียง 20 บาทตลอดสาย และสุดท้ายนโยบายที่ทำให้คนลาวทั่วประเทศถึงกับฮือฮาพร้อมกับคนไทยก็คือการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเป็น 600 บาทต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามกับค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวันดังกล่าวนั้น ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างชัดเจนว่ามีการนำมาใช้เลยไหม หรือว่าต้องมีการอนุมัติ และค่าแรง 600 บาทต่อวันดังกล่าวนั้น จะมีการนำมาใช้ต่อแรงงาน ที่เป็นแรงงานต่างด้าวหรือไม่ หรือให้เฉพาะกับแรงงานชาวไทย หลังจากที่ประเทศไทยได้มีการประกาศเรื่องดังกล่าวนั้น ก็ได้มีสื่อสำนักข่าวลาว และคนลาวจำนวนมาก แห่กันมารายงานข่าวโพสต์ดีใจ ต่อกับการปรับค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวันของประเทศไทย คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของบ้านตัวเอง จนลืมไปว่าสปป.ลาว จะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเช่นเดียวกัน หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้านของนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาว ก็มีการประกาศปรับค่าแรงขั้นต่ำจาก 1,300,000 กีบ มาเป็น 1,600,000 กีบ หรือประมาณ 2,600 บาท โดยจะมีการเริ่มปฏิบัติตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2023 เป็นต้นไป เพื่อหวังต้านไม่ให้คนลาวนั้นแห่หลั่งไหลไปทำงานที่ไทย และเพื่อเป็นการดึงเอาแรงงานลาวในประเทศไทย พากันเดินทางกลับมาบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานในประเทศลาว แต่สุดท้ายเพียงอาทิตย์เดียว ก็มาเจอว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ที่มาพร้อมกับนโยบาย ปรับค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน หรือ 1 เดือนก็เท่ากับว่าจะได้เงินเดือน 18,000 บาท เป็นเงินกีบก็จะได้ประมาณสูงถึง 11 ล้านกีบกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะสภาพการเศรษฐกิจสปป.ลาวในปัจจุบันนั้น ที่อัตราเงินเฟ้อยังเพิ่มสูงขึ้น เงินกีบอ่อนค่าอย่างมหาศาลให้แก่เงินบาทไทย สามารถพูดได้เลยว่า คนลาวแทบจะเทเงินกีบ หันมาใช้เงินบาทกันทั้งระบบแล้ว ซื้อขายอะไรก็เป็นเงินบาทหมด ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนลาวฟังอะไรควรจะฟังให้จบก่อน มีที่ไหนจะขึ้นค่าแรงทีเดียว 600 บาทต่อวัน ถามหน่อยผู้ที่เป็นนายจ้างน่ะ เขาจะยอมจ่ายหรือ คิดค่ะคิด มันไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อผ้านะ จะได้ซื้อมาปุ๊บแล้วเปลี่ยนปั๊บ งงกับประเทศนี้จริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศไทยต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่หยุดพัฒนาอีก 20 ปีประเทศไทยจะดีกว่านี้อย่างแน่นอน เพราะการศึกษาได้พัฒนามากๆครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พวกคุณใจเย็นๆนะ อย่าเข้าใจผิด เขาปรับขึ้นเป็นตามระบบเศรษฐกิจไม่ใช่ขึ้นพรวดเดียว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใจเย็นๆนะ คนลาวน่ะ รอให้คนไทยได้ดีใจกันก่อน รัฐเขายังไม่ได้ประกาศข่าวเป็นทางการเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศไทยนั้น มีแต่ความเจริญขึ้นเจริญขึ้น เราพัฒนาทางด้านของแรงงานและพัฒนาทางด้านของการเกษตรการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน สุขภาพจิตประชาชนให้ดีขึ้น แต่เรานั้น จะไม่ดีใจเฉพาะคนลาว ผู้นำของประเทศนี้ มักจะชิงดีชิงเด่น ในทางด้านที่ผิดๆเราคนไทยน่ะยอมรับไม่ได้ คนไทยต้องให้ธนาคารถอนตัวออกจากหุ้น หอการค้าเงินกีบของลาว เรารู้แล้วว่าเงินลาวจะไม่มีค่าเท่ากับแบงก์กาโม่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ